สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ ประจำเข้าที่แล้วครับ ประจำฐาน นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า ก็กำลังจะลงของกันครับ พนักงานก็เริ่มร่อยหรอครับวันนี้อากาศหนาว คืนนี้ดูหนังกลางแปลงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีหมอลำซิ่งกับงาน นะครับ วันนี้มางาน ไหว้พระธาตุกู่แก้วครับ พระธาตุกู่แก้วพรุ่งนี้กลางวันมีหมอลำซิ่งนะครับพระธาตุกู่แก้วอยู่ตรงนู้นครับบ้านว่าน ราศีสไล วันนี้เราลงหน้าเวทีหมอลำก่อนครับพรุ่งนี้หมอลำแสดง เขามาตั้งเวทีไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็ลงก่อน นะครับ คืนนี้3เรื่องครับลงของ นะครับนี่พนักงาน ก็กำลัง ลงของกัน นะครับ เรามาดูกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีช้างด้วยนะครับวันนี้ มีคนมาลอดท้องช้างครับวัดนี้นิยมมากครับ นะครับ มีช้างด้วย จากเนิ่นนี่ปอน จากเนิ่นนี่ แถวนี้แหละ
บุญค่ำนะคะทางบ้านละหาน้อยหมู่ 10นะคะเพิ่นบริจาคทำบุญ
ตั้งโครงกันครับวันนี้ดีหน่อยได้ทำงานอยู่ในร่มครับ
มา 509 บาทนะคะท่านประธานสภานะคะ
วันนี้ลงจอ10 เมตรครับ
ท่านทิตินิยมนะคะทางบ้านหนองเกนกหมู่
10 เมตร
8นะคะเพิ่นก็บริจาคทำบุญ
น่าจะพอดี
ประเพณีไหว้พระธาตุกู่แก้วนะคะ
นะครับ
ก็500 บาทนะคะท่านสอบตสุรชัยกตศิลานะคะทางบ้านหนองโนหมู่ 7นะคะ เพิ่นบริจาคมา100 บาทนะคะท่านสอบตสุวิทย์ที่คาสุขนะคะบ้านหนองประอูหมู่ที่ 4นะคะ
ตอนนี้พนักงานก็กำลังลงโครงกันอยู่ครับ ตั้งโครงจอกัน วันนี้มา4คนครับคนงานน้อย ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เริ่มหายากแล้วครับคนงานทุกวันนี้ ทั้งๆที่ค่าแรงก็ไม่ได้จ่ายกันถูกๆ เหมือนไม่ค่อย ชอบทำงานกัน โครงจอเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ขึ้นโครงจอเรียบร้อยแล้ว ก็ลงตู้อีกข้างหนึ่งอยู่ครับ นะครับวันนี้จอ10 เมตรครับวันนี้ ตู้ข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้พนักงานกำลังลงอีกข้างหนึ่งครับ ยังกันเลยเฮ้ย <laughs> มันแม่นทาบนนั่นที่ต้องยื่นยังสั่น
อ้วนนะบ่แมนแต่ผมแมนอยู่ไอ้อ้วนบ่แมนเลย
เออ อีหยังนอนน่ะอีหยังนอนน่ะอีหยังนอนนั่น อีหยังนอนนั่น
ฟังเดี๋ยว
เขาเอาของมาให้นะนี่ เสร็จแล้วครับพร้อมแล้ววันนี้ ครับเหลือลองเสียง นะครับ ทดสอบระบบไฟ เรียบร้อย
เทพเทวดาลงมาอยู่เป็นสักขีพยาน
กำลังกินข้าวครับตอนนี้
แต่ว่าเรา
จอหนังเสร็จแล้วบอกจอหนังเสร็จแล้วครับ
กำลังเสร็จแล้วครับ
เพิ่นมีงานผิดเพิ่นนอกเพิ่นบ่ต้องเชิญเพิ่นกับเห็นน่ะเพิ่นลงมาเบิ่งเห็นน่ะเพิ่นเห็นแล้ว
ตั้งเสร็จเรียบร้อย
เพิ่นอนุโมทนาสาธุนะเขาทุกผู้ทุกคนแล้ว
ถ่ายภาพรวมทั้งหมดเลย ถ่ายภาพรวมทั้งหมด
เพิ่นต้องปกปักรักษาเขาคุ้มครองเขาดอกเขาทำดีคิดดีพูดดี เราก็สาธุนะแต่เทพเทวดาเพิ่นก็มาที่กัน
ตอนนี้ก็ กำลัง นั่งกินข้าวกันครับ
เพราะฉะนั้น ฝากไว้สามอย่างนะพี่น้อง คิดดี พูดดีทำดี และผลก็จะดีออกมา เท่านั้นนะครับ
มื้ออื่นเช้าก็อาตมาก็ดีใจเนาะสิได้กิน สิได้สันข้าวครบ5 โมงนี่นะพอกันบ้านนี่5 โมงที่บ้านมาได้2 โมงนี่แหละ ย่างจากกิโลกว่าได้2 โมง บ่5 โมงคือบ่ได้บ้านนี้ครบ
พร้อมแล้วครับค่ำคืนนี้
แล้วอาตมา
นะครับ
ได้5 โมง
เดี๋ยวรอทางนู้นเสร็จพิธีก็น่าจะได้ฉายเลย
ถ้าเทศมีพลัง ร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้เราพร้อมแล้ว คืนนี้3เรื่องครับ
ไปเบิ่งหนังฟังเรื่องเด้อญาติโยมแม่
ครับผม
โยม มื้อเช้าจังพ้อกันใหม่ พุ่นละ ตักบาตร